พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน เกศปลี ทีเด็ดเกศปลีที่ไม่ชนซุ้ม อันนี้เป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ถือเป็นทีเด็ดที่สุด พิมพ์ใหญ่พระประธานเกศปลีที่ไม่ชนซุ้ม ใบหน้าผลมะตูมอวบอวบอุ้มอุ้มไหล่ซ้ายฝาแสดงลักษณะปีกกา หน้าอกวีนูนเด่นเป็นสง่า แขนซ้ายฝาวาดมุมมนเป็นสามตอน เข่าซ้ายนูนเด่นที่สุด นูนเด่นยาวสลวยสวยงาม ขอบฝาคล้ายๆปลายสากตำข้าว ฐานชั้นหนึ่ง ฐานหมอนปลายเชิดงอน ฐานสองแสดงลักษณะคมฝาน ปลายฐานมุมสิง ฐานชั้นที่สามใหญ่หนาทึบ แสดงลีลาโค้งน้อยๆของลักษณะปูนปั้น ปลายฐานแสดงมุมแหลม กรอบกระจกพิมพ์ใหญ่พระประธานทุกองค์ต้องมีกรอบกระจก บังคับตัด นี่กรอบกระจกบังคับตัด ไม่ได้ตัดข้างๆเหลือชัดๆ วัดระฆัง ขอโชคดี